ดีใจบ่ตู้ได้บ่อนอยู่แล้วพากันย่างมากับหลานนี่
โอ้ยดีใจที่ไม่ดูค่ะพากันยางมาอย่ามาตะวันก่อน
เว้าแล้วตั้งแต่ซื้อนี่อยากมาโลดนะแม่นแม่นบ่ตู้
โอ้ย ใส่ชื่อแล้วไม่ตู้ยังมาอยู่นอนก็ไม่รับอย่ามาเสียยานี่
นอนจนบ่หลับเลยพี่น้องเอ้ย
<laughs> นอนไม่รับ ไม่ตู้ก็ดีใจนะนอนก็ไม่รับอย่ามาเสียยา
ดีใจอยากมาเสียหญ้าดินใหม่นอนบ่หลับแล้วว่ะ
นอนก็ไม่รับ
มื้อแลงได้นอนหลับเด้อเมื่อยเสียหญ้า <laughs>
<laughs> ไม่ตู้เพชรเผื่อไม่ตู้ก็มาอยู่เลยได้น้ำได้ในก็มาอยู่นอนนอนไปแล้ว
โอ้เนาะอันนี้แหละเพิ่นว่าความฝันเนาะตู้เนาะว่าอยากได้อีหลีพี่น้องเอ้ย
เด็กได้เลย
ถ้าเฮาเฮ็ดตูบให้นี่ก็สิย้ายมาโลดแม่นบ่ตู้
เยอะ
ย้ายมาอยู่แน่ทั้งไปนอนอยู่พุ่นแน่ทั้งอยู่พี่นำแม่นบ่
เอออยู่อยู่พุ่นได้พี่ได้เลยให้ตู้เพิ่นนี่ก็แม่ตู้ก็มานอนพี่เลย
โอ้ น้องเอ้ยแม่ตู้เอ้ยเข้าห่มก็แม่ตู้แดดร้อนเด้เบิ่งในมือกล้องเฮาซะมาใหญ่แท้นี่อายุบนี่เงาเดียวโดยกราบทักทายสบายดีเด้อสบายดีพี่น้องสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อเนาะพบพ่อกับบ่าวพามีอีกแล้วพี่น้องเอ้ยพบพ่อกันมื้อนี้กะพี่แหละพี่น้องเอ้ยเข้ามาที่ใหม่ของอ่าแม่ตู้คำเนาะพี่น้องเนาะที่บ่าวพามีได้อ่ามาซื้อที่ซื้อทางให้ลาวนั่นแหละพี่น้องเอ้ยว่ามื้อนี้ตอนสวยๆเนาะบ่าวพามีสิอ่าพาเพิ่นไปถ่ายรูปเนาะพี่น้องเนาะหรือว่าถ่ายรูปเพิ่นเฮ็ดอ่าเอกสารเนาะแลนที่ว่าใบตาดินนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามื้อนั้นเพิ่นเฮ็ดใบซื้อขายให้พี่น้องเนาะเพิ่นให้บ่าวพามีให้ไปเซ็นบ้านพี่น้องเอ้ยโดยมื้อนี้ก็เข้ามาเสียหญ้าพี่น้องเอ้ย <coughs> ขอโทษขออภัยเสียงแหบๆแน่พี่น้องเอ้ยเข้ามาเสียหญ้าซอยลาวมื้อนี้ก็ได้แม่ตู้คำเพิ่นมาก่อนนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะมาแต่เช้าพุ่นแหละอีบาปลาวพี่น้องเอ้ยซอยเพิ่นจังไดก็ขอให้ได้บุญได้กุศลนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสุขุสุคนเนาะย่างมาสิประมาณสองลักนี่แหละพี่น้องเอ้ยกับบอนลาวเผาถ่านเนาะ <coughs> ขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ยเสียงแหบๆแน่มื้อนี้เนาะอ่าแต่ว่าใกล้กันเนาะพี่น้องเนาะกับบอนอ่าบรรทัดอิงหังแต่ว่าสิประมาณสองลักพี่น้องย่างมาเนาะแต่ก็ถ้าว่ามีรถกะมันมันบ่ไกลพี่น้องเอ้ยอันนี้เพิ่นย่างมาก็ไกลแน่แต่ว่าเรามามาแต่เช้าพุ่นแหละเพราะว่าบ่าวพามีก็มาอ่าสวยแน่มื้อนี้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าคาเวียกอยู่เฮือนแน่เนาะ มาเห็นแม่ตู้เพิ่นถางหญ้าเสียหญ้ามีแต่หญ้ายุบพี่น้องเอ้ย ก็สิมาทางน้องสาวน้องลาตีแน่เนาะน้องเคยบ่าวพามีแน่มาซอยแล้วก็ เขาน้องแหล่แน่พี่น้องเอ้ยนี่แหละทีมงาน น้องๆมาซอยกันพี่น้องเอ้ย เสียมนี่จะคู่กันหรือบ่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็มื้อมื้อแรกเนาะคันสิว่าก็ได้ แล้วก็เรื่องเฮ็ดหัวเฮ็ดฮาวเอื้อหล่าจักมาแล้วหรือบ่พี่น้องเอ้ยยันว่าเพิ่นยังคาเวียกเนาะ ตอนนี้ก็มีแล้วพี่น้องเนาะหัวฮาวก็ทางอ้ายตามใจเจ้าของที่นี่แหละเพิ่นแถมให้เพิ่นว่า ก็เอาจนพอพู้นแหละเนาะแล้วก็ยังอัน แล้วก็สิมีน้ำมักจับแน่เพิ่นแถมมานะพี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็เฮาต้อง ก่อนอื่นเบิดเฮาต้องถางหญ้าออกก่อนเสียหญ้าออกก่อนแล้วจัง อ้อมหัวพี่น้องเอ้ยโดย ไปซะเนาะเดี๋ยวเข้าไปหาเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยไปถามแม่ตู้ก่อนเนาะโธ่พี่น้องเอ้ย คือว่า แดดอยู่ได้เนาะมื้อนี้ก็ได้ บดๆแดดๆพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิเข้าไปหาแม่ตู้เพิ่นนี่เปิดภาพมา แนวกินเพิ่นบ่พี่น้องเอ้ยมีน้ำกวดน้อยหนึงแล้วก็มีผ้ายาง นี่เนาะผ้ายางน้อยนี้พี่น้องเอ้ย โดย อันสิทางแถวป่านี่แหละพี่น้องเอ้ยพอได้เฮ็ดห่มนั่งเพราะว่ามันบ่มีห่มเลยพี่น้องเอ้ย ว่ามันกลางกลางเดินเนาะ จังใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้ในเด้อพี่น้อง ไปซะเนาะเดี๋ยวเฮาสิเข้าไปก่อนพี่น้องเอ้ย มานี่ได้หลายเติบแล้วได้นี่เนาะ <laughs> โดยสบายดีเด้อบ่เก่ง โดยน้องเคยบ่พามีพี่น้องเอ้ยผู้นางลาตี <laughs> โดยสบายดีล่ะ สบายดีเด้อตู้เด้อ
สบายดี
มาแต่เช้าพุ่นบ่แม่
แม่มาแต่เช้านี่
จักโมงเจ้ามาเช้านี่ฮะ
มาเจ็ดโมง
เจ็ดโมง โอ้ตอนนี้ก็สี่สิบสองโมงแล้วพี่น้องเอ้ย
จะเล่นหากระพุ้
กินข้าวแล้วบ่แม่
กินแล้ว
โอ้ย่างมาพี่น้องเอ้ยน้องตุ่นสบายดีล่ะ โอ้ลกหญ้าพี่น้องเอ้ย ใช่แม่เจ้าได้สาเพิ่นเฮ็ดเวียกอยู่เฮือนบ่ล่ะ อืมลกบ่ลกหน้าหญ้ายุบพี่น้องเอ้ย แม่ตู้มาบุกแต่เช้าอีหลีพี่น้องเอ้ย
มาบุแต่เช้าแล้วไม่ดู
พากันย่างมาบ่แม่ตู้บ่ชวนนั่นน้องตุ่นมาเช้านี่ฮะ
เอ้ยในในตู้ได้โทรมา
โอ้
ย่างมา
ย่างมาพุ่นแหล้วพี่น้องเอ้ยย่างเด้งๆมาทางบรรทัดพุ่นแหละเนาะ บ่มีถุงมือเนาะแม่เนาะเดี๋ยวจักหน่อยเฮาออกไปซื้อถุงมือเด้อ บัดแล้วเฮาสิ
นี่นี่นี่เหรอของ
บ่มีเดี๋ยวเฮาสิซื้อมาดอก คันแบบนั้นน่ะบ่ปักมือบ่น้องแบบเจ้าฮะ มีอันเดียวน่ะบ่จ้ะน่ะ โอ้
อันนึงหามีเห็นนี่
อันหนึ่งหาบ่เห็นซ้ำบ่
หามีเห็น
<laughs> เสียมกับบ่คู่กันบ่ซักบ่จักเนาะตู้เนาะ
ไป มีแต่ผ้า
โอ้ สบายดีเด้อล่ะเด้อทางนั้นเด้อ โดย ป้าเริ่มเป็นเอเติดอยู่เลยพี่น้องเอ้ย คือสิแล้วอยู่ดอกเนาะล่ะเนาะมื้อนี้เนาะโดย <laughs> น้องสากับน้องอันนั้นน้องแหล่ทีมงานโซทิมพี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อกล้องตัวนั้นเนาะ <laughs> โดย
น้องแหละเพิ่นปิด
ปิดแล้วบ่
เออเขาปิดแล้ว
โอ้เอาเอาเดี๋ยวว่าน้องสากะมาซอย เอิ้นย่าบ่นี่ฮะ
ฮะ
ย่าบ่เพิ่นเอิ้นอันนี้ฮะ
แม่
ย่าเนาะ
ยังอยู่
บ่เจ้าเอิ้นแม่ตู้คำนี่เอิ้นย่าบ่เจ้า
บ่เอิ้นแม่เฒ่า
<laughs>
ไอ้แม่ <laughs>
ก็ย่าแหล้วเนาะแม่นแม่นละว่าแหละ
ก็บ่ฮู้
หลานไผ่เด้เราเอิ้นเจ้าก็หลานไผ่
เพิ่นเลยคิดว่าย่าอยู่
เออ <laughs> เนาะน้องสาวกับพี่น้องเอ้ย
ถามว่าต้นหญ้าบ่ติ
อืม
ทาง
แบ่งกันกับผัวผัวไปตัดพื้นบ่นาง
แม่นทางไอ้ทงเพิ่นไปตัดฟืนนำพ่อเฒ่า
โอ้
ย้านพ่อเฒ่าบ่นำมีหมู่ก็เลยบอกให้เพิ่นไปตัดฟืนซอยพ่อ
โดย แล้วจักหน่อยอ้ายสิไปซื้อเสียมมาอีกน้องเอ้ยเสียมบ่คู่กันซ้ำเนาะ
โดย
ถุงมือพร้อมบ่นี่
ยายุติค่ะ
ถุงมือพร้อมได้นี่เนาะ
เจ็บด้วยนี่มันปวดเด้น้ำมันตกเอาเสียมก็เอามา
อ้ายถือมาดวงหนึ่งแต่เฮือน
อันนี้พติดไปนำรถไถ
โอ้เดี๋ยวคอยซับไปก่อนเนาะผู้วงเนาะ
โดย
เดี๋ยวจะหน่อยอ้ายไปซื้อมาให้น้องเอ้ยได้ย่างน้อยหนึ่งนี่คานั่นแหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่าหากในหั่นนี่หลายแห้งน้องเอ้ย
แม่
ทางพี่เนาะเริ่มแปลนแล้วพี่น้องเอ้ย <coughs> ปะพะมีคือเจ็บคอแท้ว่ามื้อนี้วันกันบอกทางนี้บ่มีบ่ทางพี่นะ
ไปเอามือดึง
<laughs> เอามือดึงเอา
อาผ้าก็ยันผ้าแม่เฒ่าบินอยู่
โดยซื้อน้ำมาพี่น้องเอ้ยบ่คู่กันซ้ำบ่จักเนาะบ่พะมีก็ได้แบ่งกันกินเอาละติอะมาพี่ตุนมาเอานี่น้ำอ้ายนี่
เออของเฮามีแล้ว
มีแล้วบ่ให้มีตู้ก็ได้น้ำโอวัลตินอืมอันนี้ห้ามอ่ะเฮ็ดจังไดก่อนเอาน้ำอ้ายเอ้ยเฮ็ดปากจูอีกได้พี่น้อง
มีแต่ให้อัน
<laughs> ดีใจบ่ซื้อน้ำส้มมาให้เลยโอ้เฮ็ดปากจูพร้อมพี่น้องเอ้ย <laughs> เข้ามาบ่พ้อแม่ตู้อยู่ในตู้พี่น้องเอ้ยก็เลยแล่นมาพี่เลยบ่พะมีก็ได้
มาแต่เช้า
อืมโดยอีบาปเจ้าเนาะแม่เนาะมาบ่ไกลๆหนึ่ง
ใจอย่างเงี้ยไปได้จุเลยว่าชอบเฮายางดีแล้วแดดหอน
<coughs> โดย โดย เอื้อยเอื้อยเอื้อยน่ะไปหาอันเอื้อยเอื้อยไอ้นาน่ะเฮ็ดทานเนาะแม่เนาะเฮ็ดทานท่าอยู่พุ่นเนาะ
ใช่ใช่อยู่ตรงนี้
โอ้อันแรกก็แบ่งกันสามคนเนาะตุนเนาะแกะกินโลดล่ะแกะกินโลดได้อยู่บ่แม่เจ้าขายได้อยู่บ่ <laughs> เอ้ยงามไปเด้บาดนี้ ถ้าว่าเฮาสิอ้อมหัวก่อนเฮาเสียนี่มันสิยากเนาะเก่งเนาะเฮาต้องถางหญ้าออกก่อน เพราะว่าตัวนั้นน่ะมันเป็นดินบ่ทันบุกเบิกพี่น้องเอ้ยเฮาไปถิ่มอยู่หาก็ได้เนาะเพราะว่ามันยังเป็นดงอยู่
กระทิมอยู่พูดแล้วมันก็
โดยโดย
บ้านมันตายแล้วก็ชื่อ
แม่นอ๋อแหะพี่น้องเอ้ยยับมาพี่บักหลายับมาหาแม่ตู้พี่มื้อนี้นุ่งส่งขายาวเด้อมื้อนี้เนาะอ๋อดีใจบ่ตู้ได้บ่อนอยู่แล้วพากันย่างมากับหลานนี่
โอ้ยดีใจไม่ดูค่ะพากันยางมาเยี่ยมาตะวันนี่ก็ไม่ตู้เจ็บท้อง
เอ้าเจ็บท้องกินยาแล้วบ่แม่
กินได้ดิมือแล้วก็เจ็บท้องมันนั่นก็ดี
โอ้กินแนวพิษบ่จักเนาะอากาศมันร้อนซ้ำ
จะ กินเพิ่มไม่ได้กินเพื่อเจ็บท้องว่าว่าชิมาแล้ววานนี่ก็ดีมาพักก่อน
เว้าแล้วตั้งแต่ซื้อนี่อยากมาโลดนะแม่นแม่นบ่ตู้
โอ้ย ใส่ชื่อแล้วไม่ตู้ยังมาอยู่นอนก็มีรับอยู่มาเสียญานี่
นอนจนบ่หลับเลยพี่น้องเอ้ย
<laughs> นอนไม่รับ ไม่ตู้ก็ดีใจนะนอนก็มีรับอยู่มาเสียญานะ
โอ
เจ็บจะหันแดอยู่เสียญา
้ ดีใจอยากมาเสียหญ้าดินใหม่นอนบ่หลับแล้วว่ะ
อืม นอนก็ไม่รับ
มื้อแลงได้นอนหลับเด้อเมื่อยเสียหญ้า <laughs>
<laughs>
เจ้าเด้ค่ะดีใจบ่ล่ะแม่เฒ่าชวนมาก็มาเรากับพี่น้องเอ้ย
มาแล้วส่งอาหลาน
โดย
โอ้ยอยู่ชีอยู่อยู่เฮิมแล้วอ่ะไปว่ะ
และลูกหลานทุกคนก็มาซอยเด้อตู้เด้อเฮาสิพาน้องเฮามาซอยพาเขาน้องน้องๆนี่แหละเพิ่นมาซอยกันเพราะว่าเฮาต้องเสียหญ้าออกก่อนเนาะตู้เนาะเฮาจั่งอัน
ใช่ เดี๋ยว อืม ยาเอาก้อนเธอมันเป็น
โดย
มันสบาย
แม่นแหละหลังจากเฮาเสียหญ้าแล้วเฮาก็จั่งอันตั้งเสาหัวเสาฮาวเนาะ
อืมแต่คือเช้าห้ากะเฮ็ดตูบแด่ตูบถึงกันแม่เฮ็ดตูบสิแดดฮ้อนนั่นไม่ตู้ก็โอ้ยไปมือได้ว่าแดดนี่
โดย โอ้
มีห่มว่ะ
อันนี้ลูกลูกสิถามแม่ตู้เด้อแม่เด้อ
ยางมือเด้อ ตา
แม่ตู้หาอยากมาอยู่แล้วแม่นบ่นี่ฮะ
ยังมาอยู่เลยเฮ็ดตูบเฮ็ดเผื่อแม่ตู้ก็มาอยู่เลยได้น้ำได้ในก็มาอยู่นอนนอนไปแล้ว
โอ้เนาะอันนี้แหละเพิ่นว่าความฝันเนาะตู้เนาะว่าอยากได้อีหลีพี่น้องเอ้ย
อืม เด็กได้เลย
ถ้าเฮาเฮ็ดตูบให้นี่ก็สิย้ายมาโลดแม่นบ่ตู้
เยอะ
ย้ายมาอยู่แหน่ทั้งไปนอนอยู่พุ่นแหน่ทั้งอยู่พี่นำแม่นบ่
เอออยู่อืมอยู่พุ่นได้พี่ได้เลยเฮ็ดตู้เพิ่นนี่ก็แม่ตู้ก็มานอนพี่เลย
โอ้ สิมานอนนำแม่เฒ่าบ่ล่ะ ว่าแล้วเนาะคันว่าแม่เฒ่าไปไสนี่ต้องไปนำแม่นบ่นี่แม่
แม่
อ๋อโดยโดยเอ้าเฮาเฮ็ดเวียกก่อนแม่เอ้ยเนาะสวยเลยเจ้าพักผ่อนเด้อซันเด้อ
ที่ชอบจะไปนะ จ่าย
พักผ่อนบ่หรือว่าจั่งใดจั่นน่ะ
เออพอพรค่ะพอพรจังนั้น
โดยบ่เฮ็ดนำพวกลูกก็อย่าเดี๋ยวพวกลูกเฮ็ดก็ได้เนาะล่ะติเนาะ <laughs>
มาพี่เด้อ ข้างหลังมันหมดแล้วข้างนี้ก็แม่
โดยมาเฮาขอไม้นี่แม่ จะพักผ่อนเด้อตู้เด้อเดี๋ยวเฮาเฮ็ดก็ได้ แล้วก็บาปลาวพี่น้องเอ้ย อืม
หางคนละเจคนละมุม
ได้บ่ตู้
ฮะ
โอ้ยเดี๋ยวเฮาเอาไปก็ได้แม่
พูดได้นะ เออไปได้
ไปพี่น้องเอ้ยเนาะ เฮ็ดเอาได้เสียมสิคู่กันซะบาดนี้ ถุงมือก็อันเดียวพี่น้องเอ้ยแบ่งกันได้บาดนี้
ก็หมดไว้
<laughs>
เรียนไปแล้วตื้อ
มาเอาล่ะมา ถือว่าเฮาทำบุญใหญ่ได้ละติเอ้ย เฮาช่วยเพิ่นนี่เฮาก็เฮ็ดบุญใหญ่ได้พี่น้องเอ้ย ช่วยผู้เฒ่าเพิ่นว่าได้บุญใหญ่พี่น้องเอ้ย เฮ็ดไป
บาทเดียว
แม่นบ่แล้วเฮาเอาคาดมามาอันนั้นเนาะบ่แล้วเนาะ เอาคาดมาอัน อันนั้นเอาพี่น้องเอ้ยมากวาด อ้าโธ่ หญ้ายุบอันนี้โพดเลย มันต้องมีจกเนาะเก่งเนาะ
แม่มีทุกเลย
เพิ่นบ่ให้ซับได้ยานางเพิ่นละติเอ้ย <laughs> เอาไว้ขายแล้วว่ะ
แล้วเอาไว้
เราเอาไว้ขายได้ยานางแล้วนี่ บ่ซับบ่ตู้ยานางนี่ เอ้าขออันนั้นเลย บ่ได้เนาะล่ะเนาะ
ทางทางแก้ว
อันใดก็
ว่าไม่เท่าแล้วไปทางอยู่คนเดียวแก้วเดียว
<laughs> ไปทางคุณ อ้ายซับให้แล้วเจ้าอันนั้นเด้อฉันน้องเด้อเจ้ากวดเด้อ ที่จริงมันก็บ่ได้หลายเด้หญ้านี่ฮะ
เนี่ยอย่างเครือมันอะ
เออเครือมันใหญ่
ใส่เหงามันละญี่ปุ่นบ่
มาให้หลาย
ตัวมันน่ะนะ ใช่เหรอมันเป็น
เด้นี่เห็นบ่ เราต้องหาเหงามันน้องเอ้ย
ที่แล้วไล่จากหลายต้น ต้นต่อไป
อึบ
อ่า มีที่การได้ด้วย
อ้าโธ่ เอาว่าหญ้าหญ้าอย่าลีนี่ นี่ บนอื่นนี่หญ้าหลายกว่านี้เลยพี่น้องเอ้ย
ไปแต่ต้นอันอื่นเขาได้ขึ้น แต่หญ้าอยู่ที่เฉย ต้นไม้โตมันแข็ง
ให้น้องตุ่นเพิ่น เก็บพี่น้องเอ้ยปลาพะมีสิซับ เสียมบ่คู่กัน ผู้แรกคันว่าเฮา เสียแล้วก็ ใช้สะเหงามันตัวนี้ฮะ นี่
อ่าแต่มันแดดก็ไปอยู่ห่มกันเด้อไม่เท่าเด้อพวก
แม่ตู้เอ้ยเข้าห่มก็แม่ตู้
ฮ้อน
แดดร้อนเด้ เบิ่งในมือกล้องเฮาจะมาใหญ่แท้นี่ อายุบนี่
เงาเดียว
เหงาเดียว
แต่จะมุ่น
<laughs> เฮาต้องทางบนอยู่ก่อนเนาะมันจังอันนั้นแม่นบ่ ใช้สะเหงามันอันนี้ฮะ เอาขาดมาจึงมากวด มันก็บ่ได้ยากเนาะอย่ายุบก็ได้ คันเฮาอัน
เอาออกด้าพันมันก็แปลนไปเลย
ค่อยหาอันนี้ก่อน หาเหงามันก่อน ป้าเหงาใหญ่เลยนี่ มันต้องใส่เสียมจกได้นี่ อืม
เพื่อยาวๆเบิดคุมนี่ก็ใส่ดอกยังคุมหนึ่ง
ยังตัวนี้บ่
แม่
คันมือบ่ใส่ถุงมือนี่บ่ได้พี่น้อง เจ็บอีหลี ถุงมือก็มีเบื้องเดียวสู้ชีวิตขนาด
ไม่ถามแล้วหาห่มเลยผม
ตู้เอ้ยนั่งห่มในตู้ แต่ก็บาปลาวซุ่มมึงเล่าด้วยฮะ หาห่มมาได้ไหมตู้ฮะ
เอายางหาห่มแล้ว
เดี๋ยวเฮาสิทางให้ดอกแม่ คือสิบ่ม่มห่มคลองอะไรหั่นเนาะ ห่มต้นคลองแหละ
มันมีต้นหว้าต้นหนึ่งได้หยอดลงมา
อืม อ๋อสมกกใหญ่แท้นี่นาง ว้าพี่น้องเอ้ยแดดแบบ บ่มีลมบ่มีอายก็ดอกเนาะแดดนี่ก็ได้ ยังข้างนี่พี่น้องเอ้ย แดดคล้ายคือแดดฝนเนาะ ได้ลายเติบแล้วพี่น้องเอ้ยละตีเพิ่นกับแม่ตู้เพิ่นเนาะ ยังข้างนี่ และซึ่งขาหัวนั่นแหละพี่น้องเอ้ยไปหัวนั่นเนาะ เดี๋ยวว่าพามีขุดอันนี้ก่อนจักเล็กจักหน่อย มันแดดพี่น้องเอ้ย หาตั้งกล้องไว้ก่อนบ่มีมือกล้องก็ยากๆแน่ได้พี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องเอ้ยเฮาตั้งกล้องแล้วเฮาก็ลุยต่อได้บาดนี้ หยาโอ้ย โคตรเลย คือว่าอะไรพี่น้องเอ้ยเฮามามื้อแรกเนาะมันก็ยังบ่เข้าที่เข้าทางปานใด แดดกับโทรศัพท์มันก็บ่ไหวได้พี่น้องเอ้ยมันเสื่อม เนี่ยแดดเมืองลาวเฮาพี่น้องเอ้ย นี่หญ้าหาเบิ่งแหน่ โพดอีหลีเด้ จูดนี่คือสิคักพี่น้องถ้าว่ามันหาวเนาะ หมดแล้วมื้อนี้ก็มื้ออื่นพี่น้องเอ้ย พี่เบิ่งแหน่หญ้ายุบพี่น้อง นางทางไว้หั่นก็ได้ล่ะ พากันทางบนนั่งก่อนก็ได้ เสร็จแล้วเฮาบ่มีห่มเด้ อ้ายว่าทางตัวนี้จักว่าดีกว่าบ่จักนี่ นี่บนห่มนี่ มันบ่ทางบ่ได้พี่น้องเอ้ยมันบ่มีห่ม ก็ได้น้องๆเลยซอยกันผู้เล็กผู้น้อยพี่น้องเอ้ย เฮาบ่มีหยังซอยลาวเฮาก็เป็นตางหน้าผู้ใหญ่ก็คือซอยเฮ็ดให้ลาวพี่น้องเอ้ย จังเก่งก็พอเราได้มีบ่อนอยู่เนาะบ่อนซนบ่อนอาศัย เราย่างมากับหลานเราแต่เช้าพู้น อีตนเราอยู่ ผู้อยากได้ก็ อยากได้พี่น้องเอ้ยผู้ที่บ่อยากได้ก็คือฮู้แหละขายบ่ทันกับผู้ใหญ่เฮ็ดให้แล้วก็ได้ บ่พอมีเห็นครอบครัวเพิ่นนี่แหละ บ่ท่าแต่เฮาผู้ซอยผู้ซื้อให้ พามาเฮ็ดเนาะมาก่อน เฮาเห็นเพิ่นเฮาอยากซอยพี่น้องเอ้ย เฮาเห็นเฮาเฮ็ดเราเฮ็ดเฮาพออยากซอยเฮาก็ได้ หญ้าปาด เดี๋ยวนี้ต้องใส่เสียมจก เป็นลมแท้ๆได้แดดนี่พี่น้องเอ้ย เบิ่งหญ้ายุบนะ ไปซะพี่น้องเอ้ยเนาะคลิปนี้ก็ได้บ่าวพามีสิได้ขอจบคลิปแหละสิซอยเพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก่อนพี่น้องเอ้ยเพราะว่ายันกล้องบ่ไหวพี่น้องเอ้ยกล้องบ่าวพามียันมัน <laughs> ระเบิดพี่น้องมันแดดแฮงโดยไปจังได๋ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อผู้ใหญ่ใจดีใจบุญสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยเบิ่งคลิปก็อย่าลืมข้ามโฆษเบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมเบิ่งโฆษณาให้นำพี่น้องเอ้ยโดยผู้กล้องก็สั่นบึ้มๆเลยพี่น้องเอ้ยเนาะไปสำหรับคลิปนี้สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ